ขนาดอายบ่อยู่กับไอ้กูร้องแจนะไป
อายอยู่ ถ้าอายบ่อยู่ ถ้าจะร้องเพลงหยัง
ที่ราบสูงอันนี้อายบ่อยู่
เอาเกินดูเอา เกินดูเอา นั่น
เราว่าไงวะ
<laughs>
บ่แม่น
ที่ราบสูง
แหวงแหวง
ว่าครับ ตอนแรกแหม ตอนเกินแหม
ภูพาน
รู้แต่ว่าพี่ยังไม่
เนี่ยก็มัน
บางคนก็
เออ
เอา แล้วยังอยากร้องให้เขาอีกสัก
ภูพาน
โอ้ย เดี๋ยวก็จะ โอ้ย กูบ่เต้นเด้อเพลงนี่ กูสิมาร้องจังซี่
เอาดนตรีไปขันมัน
สิมาขันอีหยัง คันร้องสิบ่เต้นเด้อ
เออ
ไม่ได้เบิ่งเนาะ ได้เล่นแล้ว ไม่ได้เล่นต่อเนื่อง
สิมาภูพานอีหยัง
ภูกระดึง
โอ้โห มันสิ
เดียยัน
มีแต่ท่าประกาศนะฮะ อย่างเดียว
เศร้าเด้อ บ่เต้นแล้วเพลงนี้ ตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์
ตัดออกบ่ ตัดออกบ่ ตัดออกบ่
ตัดไม่ได้ค่ะ
นี่ด้วยบ่แม่น
สิมา
พี่อายาลาเด้อ พี่อายาลาเด้อหนู
มันออกมาเนี่ยกับภูพานเนี่ย
ยังสูงเหยียดยาวครึ่ง
ไปทุกคนอื่นเต้นแทนเด้อ
ยังสูงเหยียดยาวยังก็
เหยียดยาวครึ่งหนึ่ง
เหยียดยาวครึ่งหนึ่ง
ยังสูงเหยียดยาวครึ่งหนึ่ง เอาเร็วๆ
ภูกระดึง
เอามาแค่ไหนไปภูกระดึงก็บอกภูพาน
ได้เท่านี้แหม
เอาไปนั่นมาสิร้องแทนเขา
เขาต้องไปกับอื้อ บ่ได้เนาะ
บ่เต้นนะเพลงนี้ ตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์
ปานนั้นสิร้องแทนเขา
กูล่าดู
ภูพานขึ้นไหม
เอาบ่ อันผู้ฟังเขาบ่ได้อันเมาค่ะ เขาร้องว่าไงค่ะ
โอ้ย
เขาร้องว่าไงก็ซ่าง
เขาบอกไงก็ได้ค่ะ เขาก็อื้อไป
โอ้ย
ปิว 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 มันเอาท่อนร้องเลย
เออ เอาท่อนร้องเลย
ปิว ปิว แหวงแหวง
ปิวแหวงแหวง
ปิวแหวงแหวง
แม่ดอกสะแบง โอ้ย บ่ได้สิไปร้องแทนเขา
แต่นี้เขาร้องก็บ่อยาก
เอากลับมาจะว่าจะร้องแทนเล่า จะมาจะรับบ่มา
เอากระทันตัวกระซ้อมไปตัว
น้อง
ปิวแหวงแหวงดู
ว่าน้องเป็นเด็กแว้นกันแล้วเร็ว
พี่มาบอกว่าน้องเป็นเด็กแว้นแล้ว
พี่ เออ พี่มาเลย
อ้ายมาบอกว่าน้องเป็นเด็กแว้น พอบีบแตรแป้นแป้น
พี่มาบอกว่า
พี่มาบอกว่าน้องเป็นเด็กแว้น ขับแกแป้นแป้นเออ
สิงแมงกะใส
สี่มื้อแล้ว ข้อยเต้นเพลงนี้นะ เขาบ่ได้ยิน ข้อยได้ยินเสียงเจ้าสี่มื้อแล้ว
โดดขึ้นซ้อน
มาชวนน้องโดดขึ้นซ้อนท้าย เดี๋ยวอ้ายพาไป
โดนเสาไฟบี้แบน
บ่ได้
มาบอกให้น้องก็แต่งตัวแนวแนว ทำหน้าตาแอ๊บแบ๊วแบบว่าสาวเจแปน
พี่ พ่อ ผมเตรียมมาสี่มื้อแล้ว
เออ
ยังเตะบ่เข้าใจ
จักบาทดู จักบาทดู จักบาทดู
มึงก็ไปด่าเขาต้องไม่ร้องเลย
เตะมาสี่มื้อแล้วบ่เข้าใจ
ด่าผู้ใด
เพลงนั้น
ด่าผู้ใดคะ
ไปด่าอายค่ะ ไม่ด่ากูค่ะ กูไม่ได้ร้องค่ะ อายร้องค่ะมึงเจ็บมาเขา
ล่าสุด
ร้องเพลงไหนได้ในส่วนคอนเสิร์ต
เจ้าร้องเสียดายจ้า
สิมาร้องเนี่ยสุภัตตาว่ามึงดู
สุภัตตา
บ่รู้เรื่อง
เออ สุภัตตาเอาเพลงหยัง
โดด
อ้าว โดดสักจึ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 ก
ขาด
นักร้องยังอยู่
โอ้ย บ่วงบ่ผ่านเด้อ
นักร้องยังอยู่อยู่ติ
อยู่ตัว
แป๊บนึงเดี๋ยวออกไปหาน้ำมาเลี้ยง
โอ้ หาดีละเตี้ย
ลองเบิ่ง
บอกกล้าเจอเร็ว บอกกล้าเจอเร็ว โจคอนเสิร์ตน่ะ
บ่กล้าเจอยันเผลอใจไปกอด
สักจึกนี่ ถ้าเต้นมาวัน ตะวันหลายชั่วโมง
เดี๋ยว เดี๋ยวโคกฉันนี่นั่น
เศร้าตัวเดียวแล้ว
อุ้ย อีบ่วง
แต่ว่าจึกจึก คนรัวเรือง
อีหยังก่อ
บ่กล้าเจอเลยเผลอใจไปก่อน นั่นความคิดฮอดมันมองไผออกไผ ไปก่อน
เครื่องเสลือง
เนี่ยก็มัน
ย่านหาที่จอด ความคิดฮอดบ่ได้ ต้องฝึกใจดำ ทั้งๆ ที่น้ำ
ตาไหล ต้องฝึกใจดำ ทั้งๆ ที่น้ำตาไหล
บ่ยอมรับสาย เมื่อยามที่อ้าย
โทรหา
เมื่อสุดทางฮัก
เมื่อสุดทางฮัก เขาบอกจังฮักเป็นกิ๊ก น้องขอเยินปิด
จากเส้นทาง
จากเส้นทาง
คบหา เป็นมือที่สาม เพราะความบ่ฮู้เมื่อผ่านมา ให้บาปด้วยน้ำตา ก่อนโบกมือลา
แฟนเพลิน
สัว
ก็ล่ะ
ไปนอนซะไป อีหลี พักผ่อน
เวลากูขึ้นรถบัส
เออ
จะอยู่โดนหลายขายหน้าขายตาคุณ
อีหลี บ่ผ่านเนาะ
บ่ผ่าน บ่ผ่าน
ปานนั้นสิมาร้องแทนเฮาเบิ่งดู
เนาะ
น้องบวง
ส่วนสิมาคิดเดือดร้อนเลย
เมื่อสุดทางฮัก
บ่ค่ะ ฉันขึ้นรถบัสไปแล้วฉันไม่แก่
เดี๋ยวเมื่อสุดทางฮักกัน
สุดทางฮัก
เมื่อสุดทางฮัก ก็บอกจะกักเป็นกิ๊ก น้องขอเยินปิดจากเส้นทาง
คบหา เป็นมือที่
มือที่สาม
เพราะความบ่ฮู้เมื่อผ่านมา
เพราะความบ่ฮู้บ่ผ่านมา
ให้บาปด้วยน้ำตา
ต้องด่าด้วยน้ำตา
ก่อนโบก
ก่อนโบกมือลาแฟนเนอเพอเนอ
โอ้ย สัว
ไปเต้นไป บ่ต้องร้องดอก
แก้ก็ยากแล้ว สัวร้อง
เออ
มื้อนั้นหนูว่าบวงเดี๋ยวสิลาเด้อ ใส่อัสลาแทนเด้อ คือว่าลงไปโหลด ลงไปตอนนี้เด้อ
โอ้ย
อัสลา
เอาสลากไปทาแดง หนึ่ง สอง สาม
อาจจะ
เออ เออ แต่ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
อ่ะ ตรง ตรง ตรงก่อน ตรงก่อน
อุ้ย เบิ่งมือได้เด้ บาดได้ไว้ บาดได้ สังบาดได้
ตรงก่อน
มึงอย่าไปหาใส่บิ๊กไอนอนเด้อ ฮะเทีย
ตรงก่อน
บ่ บ่เคยเห็น บ่เคยถอด
มื่นตาบ่ได้
บ่เคยถอดจ้า ตาจริง บอกเลย
ตรงก่อน
จะใส่ 3 เดือนมาแล้ว
ก็ใส่ 3 เดือนมาแล้ว บ่เคยถอด
บอกเลยในโฆษณาบอกสิว่าถอดออกพร้อมกันไหม มันอยู่ในตา
อย่ามาถอยเลย ถ้าเป็นลูกครึ่งแหม พอถ้าเป็นฝรั่งแหม
ลุกขึ้น
เดี๋ยวมาแต่งด้วย
อย่ามาแต่ง
รับ รับเรื่องคอนแทคเลย รับเรื่องบิ๊กอาย
บ่เคยถอดจ้า 3 เดือนจ้า
ไปหาร้องเพลงมันถืกคีย์ก็ไปหาอัน
เด็กค้ำโทรศัพท์กดหา
อแมนด้าเลยนี่ อแมนด้า
ไปหาเป่า
ใส่อยู่ เคยใส่นอน
เนี่ยก่อน
ขึ้นมา เออ เครื่อง
เป่าหยัง
เป่าหยัง เป่าหยัง
แล้วเป่าหยังวะ
อแมนด้า เป่ารัศมี
โอ้ย เป่าแซก
ไปหาเป่าแซกมันถืกคีย์ก็ไปหาร้องมันถืกคีย์
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
แรงนะ เออ
ดาราวีนแล้ว ดาราวีน
แนมหน้ากูก่อน ก่อนสิเว้า
ถ้าพี่จะด่าแรงขนาดนี้นะ ก็แบบ เออ
หนูบอกหนูหยอกซื่อพี่ค่ะ
คันถ้าจะบ่โอเค ไปจะโอเคอยู่หั่น
เออ นี่ เออ อยู่ได้อยู่ อยู่เป็นอยู่ซั่น
บ่ค่ะ เขาไปอยู่เป็นอยู่ไหน
เมื่อสุดทางฮัก
ก็บ่อยากกักเป็นกิ๊ก แล้วขอเดินหลีกจากเส้นทาง
หลีกเว้ย โอ้ย ยังปีก
เดินสนามหลอกคัดหัว
นั่นนั่นนั่น คลิปมันสิบ่ผ่าน
โอ้ย บ่แม่นหนูอันให้
เฮาเป็นดารา เฮาต้องเว้าเพราะ
ๆ ปล่อยมันจบ
ทำไมพี่บิวทำไมชอบว่าให้น้องแบบนี้อ่ะ ไม่ถูกก็บอกหนูดีๆ สิ
เพจอีสานเนาะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรไง
พี่บิวจะมาว่าให้หนูแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ ต้องพูดเพราะๆ
มาใช้มาก
อุ้ย มันหยังสูลอยลงอยู่หั่น แมงวันเขียว วาย